ภายในการจัดงานโคกหนองนาปลาร้าอีสานฮักกาฬสินธุ์ 3 จัดโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์หอการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์เครือข่ายโอท็อปและเครือข่ายโคกหนองนา 18 อำเภอร่วมกันจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 30 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 3 สิงหาคมมีการนำเอาผลิตผลพืชผักสวนครัวจากโคกหนองนารวมถึงผลิตภัณฑ์ปลาร้ากาฬสินธุ์และใกล้เคียงทั่วภาคอีสานกว่า 300 แบรนด์นำมาจำหน่ายให้กับประชาชนได้เลือกซื้อโดยเฉพาะปลาร้าที่จังหวัดกาฬสินธุ์ถือเป็นแหล่งผลิตปลาร้าส่งออกแหล่งใหญ่อันดับ 1 ใน 3 ของประเทศมีมูลค่าการขายปลาร้าสูงถึง 5,000 ล้านบาทต่อปี ภายในงานมีกิจกรรมการประกวดอาหารถิ่นแซ่บกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นการปรุงอาหารสดจากกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรโคกหนองนาทั้ง 18 อำเภอของจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ได้นำปลาร้าเป็นส่วนผสมในการประกอบอาหารโดยมีเชฟระดับประเทศและเครือข่ายนักชิมอาหารเข้าตัดสินเป็นคณะกรรมการเช่นคุณธีรวีดิษยชัยพงศ์หรือเชฟจากกัวผอ.ฝ่ายประชาสัมพันธ์สมาพันธ์เชฟประเทศไทยผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารไทยเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีไม้ภิรมย์พรศิลปินนักร้องชื่อดังที่หันมาเป็นนักธุรกิจน้ำปลาร้ามาร่วมสนุกและสนับสนุนในการร้องเพลงรวมถึงบุญพลาคุณแม่บุญล้ำปีเรืองนักธุรกิจปลาร้าแม่บุญล้ำที่ประสบความสำเร็จในการจำหน่ายปลาร้านายอุทัยสิงห์ทองพัฒนาการจังหวัดกาฬสินธุ์นักวิชาการจากวิทยาลัยกาฬสินธุ์และมหาวิทยาลัยขอนแก่นมาร่วมเสวนาปลาร้าอีสานสู่ตลาดโลกโดยมีหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนร่วมเป็นกำลังใจและร่วมเสวนากับผู้ประกอบการได้รับฟังถึงที่มาที่ไปของความสำเร็จปลาร้าแม่บุญล้ำและไม้ภิรมย์พร โดยบรรยากาศการแข่งขันปรุงอาหารเต็มไปด้วยความคึกคักกลิ่นความหอมของเครื่องปรุงเครื่องเทศอีสานและปลาร้าถูกนำมารังสรรค์ถึง 16 เมนูในการประกวดเป็นอาหารพื้นถิ่นและพื้นบ้านจากทุกอำเภอเช่นเมนูบึงน้ำดำส้มตำปลาร้ากาฬสินธุ์แกงหน่อไม้ไร้เดียงสาแกงหน่อนพเก้าตำชายจั่วมั่วนางดินแกงหวายใส่ไก่บ้านอ่อมหวายใส่ไก่บ้านห่อเจ้านางลาบหวายแกงหวายเห็ดรวมซุปหน่อไม้สมุนไพรนางฟ้าเทวดาน้ำพริกปลาทูแกงอ่อมไก่บ้านใส่ผักหอมปลาร้าทอดสมุนไพรส้มตำและตำลูกจันทร์ซึ่งสร้างความแปลกใจกับเชฟที่มาดูการปรุงทั้งนี้ยังมีการเปิดเวทีเสวนาปลาร้าอีสานสู่ตลาดโลกด้วย ทีมข่าว Tiger News รายงาน สภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดพะเยาร่องมรสุมพัดผ่านมีฝนตกติดต่อกันหลายวันส่งผลกระทบให้น้ำตามลำน้ำสายต่างๆและน้ำในกวานพะเยามีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นน้ำสาขาต่างๆไหลลงสู่แม่น้ำอิงและฝายในลุ่มแม่น้ำอิง 15 ฝายต้องเปิดบานประตูระบายน้ำให้เหนือผิวน้ำเนื่องจากลำน้ำสาขาที่ไหลลงสู่แม่น้ำอิงมีจำนวนมากหากไม่เปิดบานประตูฝายจะทำให้เกิดอุทกภัยและความเสียหายตามมาได้ ขณะที่ลำน้ำสายต่างๆเพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกับลำน้ำแม่ตำได้ไหลผ่านชุมชนบ้านแม่ตำ15 ชุมชนไหลลงสู่กวานพะเยา ทำให้ปลาหลากหลายชนิดหลายขนาดที่อาศัยอยู่ในลำน้ำได้ว่ายกระจวนทวนกระแสน้ำไหลกันเป็นฝูงใหญ่บริเวณฝายหลังวัดแม่ตำป่าลานคำจนชาวบ้านนำเครื่องจับปลาที่มีทั้งโตงเตงหรือกระโจนปลาโปงพางแหยอมาจับปลาเพื่อนำไปขายกันอย่างคึกคัก เป็นการสร้างรายได้จากวิกฤตฝนตกหนักให้เป็นโอกาสด้วยการจับปลาขาย ปณวิทย์อยู่ดีรายงาน จากกรณีเพจเฟซบุ๊กชื่อดังเพจหนึ่งได้โพสต์คลิปภาพไลฟ์สดพร้อมกับระบุข้อความว่าเงินวัดก็ต้องเข้าบัญชีวัดไม่ใช่เข้าบัญชีส่วนตัวเงินผ้าป่าไม่ใช่เอาเข้าบัญชีตัวเองแต่ให้พระมาเบิกจ่ายกับโยมหลังจากโพสต์ข้อความไปได้ไม่นานก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นไปต่างๆนานาเป็นจำนวนมาก ล่าสุดผู้สื่อข่าวเดินทางลงพื้นที่พบกับนางอุบลสังขพรมอายุ 48 ปีชาวตำบลบ่อแก้วอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษและได้เล่าว่าก่อนหน้านี้วัดดังกล่าวยังไม่มีการตั้งคณะกรรมการวัดอย่างเป็นทางการทางผู้นำชุมชนและชาวบ้านจึงได้มีการหารือกันและลงความเห็นให้คณะกรรมการหมู่บ้านจำนวน 13 คนเข้าไปบริหารจัดการบัญชีค่าใช้จ่ายเช่นค่าน้ำค่าไฟเงินพัฒนาซ่อมแซมวัดตั้งแต่เจ้าอาวาสรูปก่อนแล้วได้มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างเป็นระบบทุกขั้นตอนและสามารถตรวจสอบได้พร้อมประกาศให้ชาวบ้านทุกคนรับทราบโดยหลังมีการแชร์คลิปภาพลงในโซเชียลแล้วส่งผลให้ตนและครอบครัวได้รับความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงเป็นอย่างมาก จึงต้องออกมาชี้แจงเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตนเองที่ถูกกล่าวหาว่าอมเงินวัด นางสาวรัชนีธรรมนิยมอายุ 48 ปีกล่าวว่าวันเกิดเหตุเป็นวันอาสาฬหบูชาเข้าพรรษาก็จะมีชาวบ้านนำต้นเงินต้นเทียนมาแห่รวมกันและมีปัจจัยถวายวัดด้วยรวม 4 หมู่บ้านและนำปัจจัยมารวมกันแล้วนับยอดเงินและบอกกรรมการหลังหักยอดเงินถวายพระเสร็จแล้วก็มีการประกาศแจ้งให้ชาวบ้านที่มาร่วมทำบุญทราบว่ายอดเงินส่วนนี้ถวายพระยอดเงินส่วนนี้เก็บไว้เป็นค่าไฟวัดจากนั้นคณะกรรมการนำเงินจำนวนที่เหลือไปเก็บไว้ ขณะนั้นก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาถ่ายคลิปไลฟ์สดพร้อมกับพูดจาทำนองว่าคณะกรรมการเบียดบังเอาเงินวัดพร้อมกับแย่งเอาเงินไป จากนั้นนางสาวรัชนีธรรมนิยมและนางอุบลสังขพรมอายุ 48 ปีพร้อมกับทนายความจึงได้เดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.วังหินให้ดำเนินคดีกับเพจดังกล่าวและบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งคนที่โพสต์และคนที่คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นผ่านคลิปไลฟ์สดในเพจ Facebook ดังกล่าวในทำนองใส่ความกล่าวหาว่าเบียดบังเอาเงินบริจาคของวัด บุญทานทุศรีวันรายงาน พันเอกศักดิ์สิทธิ์นินจันทร์รองผอ.รมน.จังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมกำลังพลลงพื้นที่เยี่ยมเยือนราษฎรพร้อมมอบเก้าอี้รถเข็นวีลแชร์และถุงยางชีพพระราชทานให้แก่นายชั้นสั่งงิ้วอายุ 89 ปีผู้พิการทางการเคลื่อนไหว และนางประกองมณีสอนอายุ 84 ปี ผู้พิการทางสายตา ซึ่งทั้งสองเป็นสามีภรรยากันณ บ้านเลขที่ 69 หมู่ที่ 3 ตำบลทุ่งย่าง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีนายเขมชาติมั่นเจ๊ก นายกเทศมนตรีตำบลทุ่งย่าง พร้อมกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ทีมผู้ช่วยฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุ่งย่าง และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหมู่ที่ 3 ร่วมให้การต้อนรับ การได้รับรถเข็นวีลแชร์และถุงยังชีพพระราชทานในครั้งนี้ สร้างความปลาบปลื้มใจและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น แก่คู่สามีภรรยาผู้พิการเป็นอย่างมาก นาคาคารดำรายงาน